สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำนะฮะ เข้าดำเนินงานนะฮะแก้ไขหน้างานนะฮะ ปัญหาชักโครกกดน้ำรั่วขอบโถและมีกลิ่นย้อนกลับนะฮะโอเคหน้างานนี้นะฮะเป็นคฤหาสน์หรูแห่งหนึ่งนะฮะ อยู่แถวถนนศรีนครินทร์นะหมู่บ้านบ้านสวนศรีนครินทร์นะครับโอเคหน้างานเป็นการสร้างใหม่นะซึ่งเราเข้าดำเนินงานแก้ไขทุกห้องนะฮะประมาณ6ห้องน้ำนะฮะก็คือช่างที่มาติดตั้งให้ลูกค้าไม่มีความรู้ ไม่มีความเข้าใจในงานติดตั้งสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้านะก็คือ เราได้แก้ไขใหม่ทั้งหมดนะฮะแล้วก็หลักๆสำคัญก็คือมีตรงชักโครกแล้วก็ตรงอ่างล้างหน้านะฮะโอเคชักโครกแบบไหนยังไงนี่ชักโครกรุ่นนี้เป็นเดือยเซรามิกลงพื้นนะฮะการติดตั้งที่ถูกต้องจริงๆ1นะฮะจะต้องมีหน้าแปลนหรือว่าไอตัวแก๊สเจ็ตกันรั่วกันซึมกันกลิ่นให้ซึ่งเขาแถมมาในเซ็ตนะฮะแต่ว่าช่างติดตั้งชุดเดิมเขาไม่ได้ใส่นะฮะแล้วก็วางโถไม่ตรง center ท่อเห็นไหมฮะ center อยู่แบบนี้แต่เขาวางเหลื่อมๆมาฝั่งนี้นะพอวางไม่ตรง center ปุ๊บนะปัญหาที่จะเจอก็คือ1กดแล้วน้ำรั่วซึมขอบโถนะ2กดฝัดไม่ค่อยลงนะแล้วก็มีกลิ่นนะเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะแก้ไขด้วยการ วางให้ตรง center เนี่ยแล้วให้เดือยเซรามิกลงตรงท่อแบบนี้นะเนี่ยจะสังเกตว่าเขาเหลื่อมมาฝั่งนี้นะมันก็เลยมีขี้ปูนอัดแล้วก็ท่อเซรามิกมันจะอยู่แบบนี้นะจะแก้ไขนะฮะด้วยการ สกัดพื้นติดตั้งใหม่ให้ถูกต้องวิธีการทั้งหมดนะครับโอเคจบแน่นอนเคสนี้ครับ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจวิธีงานติดตั้งหรือว่า อยากติดตั้งแบบให้มันถูกต้องตามวิธีการจริงๆนะฮะก็เข้าไปหาดูใน YouTube ได้นะฮะหรือว่าดูคลิป ดู YouTube ช่องของผมก็ได้นะฮะหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะฮะในช่อง YouTube ก็คือ ผมเชื่อว่าผมทำคลิปลงคลิปไว้เนี่ยมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะฮะที่ต้องการศึกษาหาความรู้หาแนวทางนะฮะในงานติดตั้งชักโครกนะฮะก็ลองเข้าไปดูนะฮะสำคัญสุดคือความรู้ความเข้าใจในการติดตั้งนะฮะอันนี้ช่างไม่มีความเข้าใจแม้แต่นิดเดียวนะฮะในการติดตั้งนะฮะผิดทุกห้องนะฮะ โชคดีที่ลูกค้าให้เราเข้ามาแก้ไขให้นะเพราะว่าไม่เช่นนั้นนะฮะถ้าเราเข้าอยู่ใช้งานแล้วนะฮะมา มันเป็นในโถที่เราไม่รู้เนี่ยโอกาสน้ำรั่วน้ำซึมในโถแล้วก็กลิ่นอะไรพวกเนี้ยผมเชื่อว่าตามมาภายหลังแน่นอนนะฮะโอเคก็เรียบร้อยนะครับจบแน่นอนเคสนี้ครับแก้ทั้งห้องทุกห้องทั้งบ้านทั้งคฤหาสน์ทั้งหลังแก้ทุกห้องนะฮะโอเคขอบคุณครับ